จาก 5 สัตว์หลายสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในตอนที่ 1 นั้น เราได้พูดถึงสัตว์รอบๆตัวเราไปบ้างแล้ว ว่าเมื่อมันมีขนาดใหญ่จะมีรูปร่างแบบไหน ฉะนั้นอับดุลจะพาไปดูต่ออีก 5 ชนิดกันว่า จะมีสัตว์หน้าตาแบบไหนกันอีก เมื่อมันเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในสปีชีส์ของมัน กับ 5 สัตว์หลายสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกตอนที่ 2 1. มังกรโคโมโด เมื่อพูดถึงสัตว์เลื้อยคลานในอันดับกิ้งก่าแล้ว เราคงต้องนึกถึงมังกรโคโมโดกันอย่างแน่นอน มังกรโคโมโดจัดเป็นตะกวดชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ ตัวโตเต็มวัยมีขนาดความยาวโดยเฉลี่ย 2-3 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 90 กิโลกรัม มีรูปร่างหน้าตาเหมือนตัวเงินตัวทองชนิดอื่นทั่วไป แต่ทว่ามีลำตัวใหญ่และยาวกว่ามาก มีลำตัวสีเทาออกดำกว่า พบได้เฉพาะบนเกาะโกโมโดและหมู่เกาะใกล้เคียงเท่านั้น ไม่สามารถพบได้จากที่อื่นของโลกอีก มีอุปนิสัยดุร้ายและชอบอยู่กันเป็นฝูง มังกรโคโมโดนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อ จะวิ่งล่าเหยื่อด้วยการซุ่มจู่โจม กัดเหยื่อด้วยฟันที่คม แต่มันจะวิ่งไล่ได้เพียงครั้งเดียว ถ้าหากมันจับเหยื่อไม่ได้ มันจะต้องหยุดนิ่งเพื่อชาร์จพลังสำหรับการวิ่งครั้งใหม่ และอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าในน้ำลายของมันมีเชื้อแบคทีเรียอยู่มากถึง 50 ชนิด เหยื่อที่ถูกกัดจะเกิดอาการโลหิตเป็นพิษ และจะถึงแก่ความตายในเวลาไม่เกิน 3 วัน ซึ่งมังกรโคโมโดจะติดตามไปเพื่อรอให้เหยื่อตายก่อนจะลงมือกินอีกด้วย ตามธรรมชาตินั้นเหยื่อของมังกรโคโมโดมักเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ เช่น กวางหรือวัวควายของชาวบ้าน ในปัจจุบันนี้มังกรโคโมโดจัดเป็นสัตว์ที่มีสถานะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ โดยมีปริมาณเหลืออยู่ราว 4,000 ตัว จากสาเหตุจำนวนผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะเพิ่มขึ้น เหยื่อของมันถูกล่าจนลดน้อยลง การขยายตัวของกสิกรรมทำลายพื้นที่หากินของมัน อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่พบได้เฉพาะถิ่นอีกด้วย 2. ซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงสืบทอดเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน มีลักษณะรูปร่างหัวกลมแบนใหญ่ ลำตัวแบน ตาเล็ก ปากกว้าง หางยาว มีแผ่นหนังคล้ายครีบ ลำตัวสีน้ำตาลหรือดำ และสามารถเปลี่ยนสีได้ตามสภาพแวดล้อม โดยถือว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์มีชีวิตอีกจำพวกหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่บนโลกเป็นเวลากว่า 300 ล้านปีมาแล้ว ขนาดเมื่อโตเต็มที่จะยาวได้เกือบ 2 เมตร อาศัยอยู่เฉพาะลำธารน้ำที่มีคุณภาพน้ำในเกณฑ์ดี สภาพน้ำไหลแรง มีอุณหภูมิต่ำ ในป่าดิบทางตอนกลางและตอนใต้ของจีนเท่านั้น เช่นมณฑลซานซี มณฑลซิงไห่ มณฑลเสฉวนเป็นต้น หากินในเวลากลางคืน กินอาหารจำพวกปลาและสัตว์มีกระดองชนิดต่างๆ โดยปกติแล้วเป็นสัตว์ที่อยู่อย่างสงบ แต่สามารถจะฉกกัดได้อย่างรุนแรงและดุร้ายเมื่อถูกรบกวน ในปัจจุบันซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีนอยู่ในสภาพที่ใกล้จะสูญพันธุ์อย่างวิกฤต เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยถูกทำลาย และถูกจับไปทำเป็นอาหาร จึงมีการเพาะขยายพันธุ์ซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีน เพื่อการนำไปทำเป็นอาหาร และเพื่อการอนุรักษ์ โดยเนื้อซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีนมีราคากิโลกรัมละ 300 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 10,800 บาท ถือเป็นรายได้หนึ่งของชาวบ้านท้องถิ่นที่ฉุดให้พ้นจากความยากจนได้ 3. เต่ายักษ์กาลาปากอส นับเป็นเต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จัดเป็นสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นที่พบเฉพาะบนหมู่เกาะกาลาปากอส กลางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ในเขตของประเทศเอกวาดอร์เท่านั้น มีคอที่ยาวมากเพื่อใช้ในการหาอาหาร ตัวผู้มีกระดองยาว 122 เซนติเมตร น้ำหนักได้ถึง 250 กิโลกรัม ส่วนตัวเมียจะตัวเล็กกว่า กระดองยาว 91 เซนติเมตร น้ำหนักโดยเฉลี่ยประมาณ 159 กิโลกรัม ชอบอาศัยอยู่ในพุ่มไม้เตี้ย ในบึง และเนินทรายชายฝั่ง และมีอายุได้นานมากกว่า100 ปี หรือเกือบๆ 200 ปี เต่ายักษ์กาลาปากอสเป็นเต่าที่กินพืชเป็นอาหาร โดยสามารถกินพืชที่ขึ้นที่แห้งแล้งชนิดต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย รวมถึงพืชที่มีหนามแหลมอย่างกระบองเพชรด้วย และจากการศึกษาจากนักวิทยาศาสตร์พบว่าเมื่อถึงฤดูแล้งที่สภาพอาหารเหือดแห้ง มันจะสามารถปรับตัวให้หัวใจเต้นเพียง1ครั้งต่อนาทีได้ด้วย เพื่อประหยัดพลังงานในการเผาผลาญอาหาร ปัจจุบันมีเต่ายักษ์กาลาปากอสอาศัยอยู่ในธรรมชาติประมาณ 20,000 ตัว ซึ่งเป็นผลมาจากการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ จากที่ในปี 1974 เหลืออยู่แค่ 300 ตัว จากการถูกรุกรานและฆ่าโดยมนุษย์ 4. ฉลามวาฬ เมื่อพูดถึงฉลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุด หลายคนคงนึกถึงนักล่าแห่งท้องทะเลอย่างฉลามขาวแน่นอน แต่ความจริงแล้วสายพันธุ์ฉลามที่ใหญ่ที่สุดคือฉลามวาฬนั่นเอง ฉลามวาฬเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ยาวถึง 12.65 เมตร หนัก 21.5 ตัน แต่มีรายงานที่ได้รับการยืนยันว่ายังมีฉลามวาฬที่ใหญ่กว่านี้อีก เคลื่อนที่ช้า กินอาหารแบบกรองกิน อาหารหลักของฉลามวาฬคือแพลงก์ตอน พบได้ในทะเลเขตร้อนและอบอุ่น อาศัยอยู่ในทะเลเปิด มีช่วงอายุประมาณ 70 ปี ฉลามชนิดนี้กำเนิดเมื่อประมาณ 60 ล้านปีมาแล้ว ฉลามวาฬจัดเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่นักดำน้ำต้องการจะพบเห็นตัวและถ่ายรูปมากที่สุด จัดเป็นหนึ่งใน 5 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องทะเล แต่ทว่าไม่ใช่เป็นสัตว์ทะเลที่จะพบเห็นได้ง่ายๆ แม้กระทั่งนักดำน้ำในทริปเดียวกัน แต่ดำในคนละจุด จุดหนึ่งจะเห็นแต่อีกจุดก็จะไม่เห็น จนเป็นที่กล่าวขานกันในหมู่นักดำน้ำว่า หากใครเคยพบเห็นก็จะพบตลอด แต่ใครที่ไม่เคยพบก็จะไม่พบเลย 5. วาฬสีน้ำเงิน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และถือเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย วาฬสีน้ำเงินที่ตัวขนาดกลางๆจะยาวประมาณ 30 กว่าเมตร แต่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบจะมีความยาว 56 เมตร โดยเท่ากับความยาวของช้างในปัจจุบันมาต่อกันจำนวน 8 เชือก น้ำหนักเมื่อโตเต็มที่ประมาณ 100-200 ตัน เฉพาะลิ้นก็มีน้ำหนักเกือบเท่าช้าง1ตัว หัวใจมีขนาดเท่ารถยนต์1คัน และเส้นเลือดบางเส้นกว้างขนาดที่มนุษย์พอจะลงไปว่ายน้ำได้เลย ครีบหางก็มีขนาดกว้างกว่าปีกของเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก จัดเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา มีขนาดใหญ่กว่าไดโนเสาร์ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย วาฬสีน้ำเงินอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ แอตแลนติก และมหาสมุทรอินเดีย รวมถึงในมหาสมุทรแอนตาร์กติก และแม้จะมีขนาดร่างกายใหญ่โต แต่วาฬสีน้ำเงินก็มีรูปร่างเพรียวยาวเหมาะแก่การว่ายน้ำ จึงสามารถว่ายน้ำได้เร็วถึง 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปัจจุบันมีปริมาณวาฬสีน้ำเงินในซีกโลกใต้อยู่ประมาณ 1,500 ตัว ซึ่งน้อยมาก อีกทั้งมีหลักฐานว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้น2% ต่อปี แต่ยังไม่มีการประมาณจำนวนวาฬชนิดนี้ที่ดีพอในบริเวณอื่นของโลก